เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามหลอกหลอนทีมของเราอยู่ณเวลานี้กันก่อนเลย หลังจากในตอนนี้ทางหงส์แดงลิเวอร์พูลเตรียมลงสนามเผชิญหน้าอีกหนึ่งเกมสำคัญของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกกับทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า อย่างไรก็ตามล่าสุดระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมนัดดังกล่าวนั้นเอง ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายดัชแมนของเราก็มีการออกมาเปิดเผยข่าวร้ายให้แฟนบอลได้รับทราบโดยทั่วหน้ากันว่ามันจะมีนักเตะอย่างน้อยสองคนที่ยังไม่สามารถที่จะลงสนามให้กับทีมของเราในการแข่งขันเกมนี้ได้ คนแรกก็คือในรายของทางโคดี้กักโปปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเราหลังจากเขามาได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมที่เราบุกไปเสมอกับทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในการแข่งขันศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อสัปดาห์ก่อนโน้น เช่นเดียวกันกับในรายของทางโจโกเมสดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทีมเราที่ซึ่งเขาก็เพิ่งจะหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงที่เจ้าตัวได้รับมาเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วในเกมที่เผชิญหน้ากับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดและเขาก็สามารถจะกลับมาลงเล่นในการแข่งขันในศึก เอฟ เอ คัพที่เราฟาดแข้งกับทางพรีมัตเอาไกได้เพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นก่อนจะได้รับบาดเจ็บซ้ำไปที่แผลเดิมอีก และอาการบาดเจ็บข้างต้นดังกล่าวนั้นเองก็จะทำให้เขาจะต้องพักในช่วงเวลาส่วนใหญ่ที่เหลือของฤดูกาลนี้ นักเตะทั้งสองคนนี้จะไม่สามารถลงสนามให้กับเราในการเผชิญหน้ากับทางแอสตันวิลล่าได้นะ สล็อตกล่าว โคดี้กักโปใกล้จะกลับมาได้แล้ว แต่สำหรับในรายของทางโจโกเมสนั้นเขายังต้องใช้เวลาอีกยาวนานมากๆเขาจะหายหน้าไปยาวนานหลายสัปดาห์มากๆนั่นด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริง ตัวของทางโจพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำได้เพื่อจะกลับมาอยู่ในทีมของเรา เขาทำงานอย่างหนักมากๆในการ comeback กลับมา แต่จากนั้นเมื่อเขาได้ลงเล่นเป็นเกมแรก และพยายามที่จะวิ่งหลังจากเล่นไปได้เพียงแค่สองหรือสามนาทีเท่านั้น แต่เขาก็มาได้รับบาดเจ็บซ้ำไปอีก และในตอนนี้มันจะทำให้เขาต้องหายไปอีกหลายสัปดาห์เลยทีเดียว มันเป็นเรื่องยากเสมอสำหรับตัวของนักเตะที่ต้องมาเผชิญหน้ากับสถานการณ์แบบนี้นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณอยู่ในจุดที่มีความสำคัญของซีซั่นแบบในตอนนี้ด้วย เมื่อนักข่าวมีการสอบถามย้ำต่อไปว่าอาการบาดเจ็บข้างต้นของทางโกเมสนั้นน่าจะทำให้เขาต้องพักยาวตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้เลยหรือไม่อย่างไรกัน ซึ่งตัวของทางสล็อตก็ได้ตอบในประเด็นนี้ว่า โกเมสจะต้องพลาดการลงสนามในช่วงเวลาส่วนใหญ่ของช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้ สล็อตกล่าวต่อ แต่เราก็ยังคงมีความหวังว่าเขาจะสามารถกลับมาคืนทีมของเราได้ในช่วงปลายๆของซีซั่น แล้วหากสอบถามต่อไปว่าเขาจำเป็นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดหรือไม่ บางทีมันอาจจะเป็นเช่นนั้นนะ นี่จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราจะมีการประเมินอย่างละเอียดละอออีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะมีการตัดสินใจร่วมกันระหว่างทีมแพทย์สโมสรและตัวของนักเตะเอง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางอูไนเอมิรีนายใหญ่จอมแท็กติกของทางแอสตันวิลล่ากันบ้างหลังจากพวกเขาก็เตรียมลงสนามทำโปรแกรมสำคัญกับทางลิเวอร์พูลของเราในค่ำคืนวันนี้ที่สนามวิลล่าปาร์คและก่อนเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวตัวของทางเอมิลี่เองก็มีการออกมาแสดงทัศนะเกี่ยวกับความแตกต่างกันระหว่างทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรากับทางอาร์เนอร์สล็อตกุนซือใหญ่คนปัจจุบัน ซึ่งจะเห็นได้เลยว่าตัวของทางสล็อตนับตั้งแต่ที่เขาเข้ามารับงานต่อจากทางคล็อปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาก็สามารถจะทำผลงานฮอตฮิตติดลมบนนำลิเวอร์พูลรั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกอยู่ในเวลานี้และทิ้งห่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่ถึงเจ็ดคะแนนด้วยกันโดยที่เหลือเกมการแข่งขันอีกเพียงแค่สิบสามนัดเท่านั้น นั่นยังไม่นับรวมในการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราก็กรุยทางผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในฐานะจ่าฝูงหรือแม้กระทั่งการแข่งขันศึกคาราบาวคัพที่เราก็กรุยทางผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปได้แล้วอีกด้วย นี่จึงทำให้ทางเอมิลี่เชื่อว่ามันมีโอกาสที่ทางสล็อตจะสามารถก้าวข้ามผ่านผลงานที่ตัวของคล็อปเคยสร้างไว้ในอดีตที่ผ่านมาได้ด้วยซ้ำไป เราจะพยายามรับมือกับทางลิเวอร์พูลตามแผนการเล่นที่เราได้วางเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นในด้านของแท็กติกและการรับมือกับพวกเขาเป็นทีมนะเราจะพยายามใช้ความสามารถของนักเตะในการสร้างความแตกต่างในสนามทั้งยามที่ต้องดวลกันแบบตัวต่อตัวและการที่ต้องดวลกันเป็นทีมเอมิลี่กล่าว เราจะต้องพยายามปรับตัวในการเผชิญหน้ากับพวกเขาแน่นอนว่าการเจอกับทางลิเวอร์พูลนั้นพวกเขาจะทำให้เราต้องเผชิญหน้ากับงานที่ยากลำบากในทุกๆด้าน ผมเองชื่นชมฟอร์มการเล่นของทางลิเวอร์พูลในปีนี้เป็นอย่างมากมันเหนือกว่าสมัยตอนที่ผมเพิ่งจะเข้ามารับงานคุมทีมที่นี่เมื่อสองปีที่แล้วด้วยซ้ำไป แน่นอนว่าตอนที่ทางเยอร์เก้นคล็อปยังคุมทีมอยู่นั้นพวกเขาทำผลงานได้อย่างสุดยอดมากแต่สำหรับทางอาร์เนอร์สล็อตในปีนี้พวกเขาทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างจะเยอะเลยด้วยซ้ำไป สำหรับผมแล้วในฐานะโค้ชการแข่งขันในเกมนี้มันถือเป็นความท้าทายครั้งใหญ่มากแล้วในอีกด้านหนึ่งมันก็จะกลายมาเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีให้กับทีมของเราด้วยเหมือนกัน อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าเราจะพยายามเล่นตามเกมการเล่นของเราในการเผชิญหน้ากับพวกเขานี่จะเป็นเกมที่ยากที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมาตลอดช่วงเวลาหลายสัปดาห์หรือบางทีอาจจะหลายเดือนที่ผ่านมาเลยด้วยซ้ำไปนะ เพราะการต้องมาเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลนั้นนี่คือทีมที่ดีที่สุดในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกและบางทีเราอาจจะพูดได้เลยว่าพวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดของทวีปยุโรปณตอนนี้เลย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้หลังจากดูการแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีกกันไปแล้วเราจะขยับมาดูการแข่งขันฟุตบอลถ้วยใบโตของยุโรปอย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันบ้างอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าทางลิเวอร์พูลของเรากรุยทางผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ไปได้ในฐานะแชมป์กลุ่มของรอบลีกและในตอนนี้เราก็กำลังรอดูกันอยู่ว่าคู่แข่งของเราในการแข่งขันรอบต่อไปนั้นจะเป็นทีมใดกัน อย่างไรก็ตามหนึ่งในคนที่มีการออกมาแสดงความคิดเห็นพาดพิงมาถึงทีมของเราก็คือทางทีโบกูตัวในด่านจอมหนึ่งของทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองหลังจากเรียกได้ว่าพวกเขาเป็นหนึ่งในทีมที่ทำผลงานได้ค่อนข้างจะดียามที่เผชิญหน้ากับทีมของเรา แม้กระนั้นลิเวอร์พูลก็สามารถที่จะเอาชนะทางเรอัลมาดริดมาได้ถึงสองประตูต่อศูนย์ในการแข่งขันรอบลีกในฤดูกาลนี้ซึ่งนั่นก็เป็นการคว้าชัยชนะเหนือพวกเขาได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันเก้า กันเลยทีเดียวหลังจากก่อนหน้านี้เราเคยปราชัยให้กับพวกเขาในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วสองครั้งในฤดูกาล สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบสอง เช่นเดียวกันกับในรอบน็อกเอาท์ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด และปี สองพันยี่สิบสาม ตามลำดับ ในตอนนี้ทางเรอัลมาดริดเองก็กุมความได้เปรียบสำหรับการแข่งขันในรอบเพลย์ออฟหลังจากพวกเขาบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ สาม ประตูต่อ สอง ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมในการแข่งขันนัดแรกและพวกเขาก็จะมีการกลับไปเผชิญหน้ากันอีกครั้งที่สนามซานติอาโกเบร์นาบิวเพื่อหาทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไป แต่แม้กระนั้นทางกูตัวก็ยังคงมีความมั่นใจว่าท้ายที่สุดแล้วพวกเขาจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้วก็หวังที่จะกลับมาล้างตาทางลิเวอร์พูลของเราให้ได้อีกครั้งหนึ่งด้วย ลิเวอร์พูลกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะในการแข่งขันฤดูกาลนี้กูตัวกล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์กับทางริโอเฟอร์ดินานด์อดีตปะการังระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผ่านรายการริโอมิดพอดแคสต์ ดังนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะมีโอกาสได้กลับมาเผชิญหน้ากับพวกเขาอีกครั้งและในหนนี้ผมก็หวังว่าเราจะสามารถคว้าชัยชนะได้ แต่อย่างไรก็ตามผมก็ยอมรับเลยว่าลิเวอร์พูลทำผลงานได้อย่างสุดยอดมากๆจริงๆในซีซั่นนี้นะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราเพิ่มเติมกันบ้าง เมื่อหนึ่งในนักเตะที่ทีมของเราแสดงความสนใจในตัวเขาย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วก็คือในรายของทางดีนฮุยเซ่นปะการังดาวรุ่งอนาคตไกลที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับทางบอร์นมัธนั่นเอง ในตอนแรกเขาเป็นนักเตะของทางมาร์ไลยูเวนตุสที่ถูกปล่อยยืมตัวไปลงเล่นให้กับทางหมาป่าเหลืองแดง อาร์ เอส โรมาและจากฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นของเขาก็ทำให้หลายทีมแสดงความสนใจในตัวเขาซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทางลิเวอร์พูลของเรา อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดมันก็เป็นทางบอร์นมัธที่ประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญาคว้าตัวเขาไปร่วมทีมด้วยสนนราคา สิบห้าจุดสอง ล้านยูโรบวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างๆที่อาจจะทำให้ดีลนี้มีมูลค่าสุทธิขึ้นไปอยู่ที่ตัวเลขสูงสุด สิบแปดจุดสอง ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สิบห้า ล้านปอนด์ด้วยกัน อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็ออกมายืนยันเลยว่าตัวของทางฮุยเส้นนั้นมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่ถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขากับบอร์นมัธที่ตัวเลข ห้าสิบ ล้านปอนด์ท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสรระดับท็อปของทวีปยุโรป ข่าวเจาะพิเศษดินฮุยเซ่นมีสัญญากับทางบอร์นมัธซึ่งมีการระบุเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาเอาไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ลูมาโนโพสต์ผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา เงื่อนไขนี้ได้รับการยืนยันแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่มีการเปิดเผยออกมาตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมและมันก็จะมีผลตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบห้า ปะกลังจอมบุกวัย สิบเก้า ปีได้รับความสนใจจากบรรดาสโมสรระดับท็อปหลังจากเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทางบอร์นมัธในฤดูกาลนี้ ทั้งนี้นอกจากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางโรมาโน่แล้วทางอเล็กซ์ ครูกส์นักข่าวจากทางทอล์กสปอร์ตอีกหนึ่งสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันและพวกเขาก็มีการระบุชื่อลงไปอย่างชัดเจนเลยว่าทีมที่แสดงความสนใจในตัวดาวเตะวัย สิบเก้า ปีรายนี้อยู่ก็คือทางลิเวอร์พูลและสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนั่นเอง บอร์นมัธจะต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้อย่างหนักในการรั้งบรรดาสตาร์ดังของพวกเขาเอาไว้แม้กระทั่งตัวผู้จัดการทีมของพวกเขาอย่างทางอันโดนีอีราโอราก็ด้วยครูกล่าว พวกเขาทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งมากๆและไต่อันดับขึ้นมาบนตารางและมันก็ทำให้นักเตะอย่างทางดีนฮุยเซ่นได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำเขามีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขาและนั่นก็ทำให้เจ้าตัวได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทั้งทางลิเวอร์พูลและเชลซีอยู่ณเวลานี้ด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญในแผงกองกลางของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของเรานั่นเองหลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและกลายมาเป็นแกนหลักสำคัญในแดนกลางที่ทีมของเราจะขาดเสียไม่ได้นับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจากทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบสาม จนกระทั่งถึงตอนนี้ตัวของเขาเองก็ผ่านการลงสนามให้กับทีมของเราไปแล้วมากกว่า แปดสิบ นัดในการแข่งขันทุกรายการและทำประตูไปได้รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด ประตูในช่วงเวลาดังกล่าว หากนับเฉพาะในฤดูกาลนี้เขาก็ลงสนามให้กับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตไปแล้ว สามสิบห้า เกมโดยฝากผลงานการทำไป สี่ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ช่วยทีมของเราทำผลงานฮอตฮิตติดลมบนอยู่ในเวลานี้ ทว่าล่าสุดเมื่อถูกสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอนาคตและแผนการในระยะยาวของเขาตัวของทางแม็กอลิสเตอร์ก็ยืนยันเลยว่าเขาต้องการที่จะฝากอนาคตของเขาเอาไว้กับทางยอดทีมจากเมอร์ซีไซด์ต่อไป นี่เป็นสโมสรที่มีความพิเศษเป็นอย่างมากเลยนะแม็กอลิสเตอร์กล่าว เมื่อคุณได้มาอยู่กับสโมสรใหญ่มันก็ถือเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องเจอกับอีโก้มากมายเลยนะแต่กับสโมสรแห่งนี้เราจะเห็นได้เลยว่าทุกคนมีความกลมเกลียวกันและมีสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นอย่างยิ่งมันไม่ได้เป็นแบบที่เราเคยเห็นมากับสโมสรอื่นๆผมมีความสุขอย่างมากกับการได้มาอยู่ที่นี่แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมจะสามารถอยู่กับพวกเขาต่อไปได้อีกยาวนานหลายปี หลังจากผ่านการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาแล้วมันทำให้ผมตระหนักได้ดีว่าความรู้สึกของการที่คุณคว้าแชมป์รายการใหญ่นั้นมันเป็นเช่นไรกันสำหรับผมแล้วมันคือช่วงเวลาที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดในเส้นทางอาชีพของตัวเองและผมก็ต้องการที่จะมีความรู้สึกแบบนั้นอีกครั้ง ผมรู้ดีว่าหากเราสามารถที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้มันจะทำให้ความรู้สึกเหล่านั้นของผมกลับมาและนี่ก็คือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมผมถึงเลือกจะย้ายมาอยู่ที่นี่ มันคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงรู้สึกว่าทีมทีมนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยในเรื่องของความทะเยอทะยานที่เราต้องการจะคว้าแชมป์รายการสำคัญในการแข่งขันเหล่านั้นให้ได้นะ หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวความพยายามในการจะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับสตาร์ดังทั้งสามรายของทีมเราไม่ว่าจะเป็นทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวเตะทีมชาติอียิปต์เวอร์กิลฟานไดปะกรังกัปตันทีมและรวมไปถึงทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเราอีกด้วย เมื่อพวกเขาทั้งหมดต่างก็เหลือข้อผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้นและล่าสุดทางหลุยส์ดิอาสปีกทีมชาติโคลอมเบียของเราก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับทางเทเลมุนโดที่ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันว่าทางสโมสรและรวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมทุกคนต่างก็อยากจะเห็นพวกเขาเหล่านี้ต่อสัญญากับทีมของเราออกไปในระยะยาว ก็อย่างที่ผมเคยพูดมาแล้วก่อนหน้านี้นั่นแหละว่าพวกเขาต่างก็เป็นนักเตะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทีมของเราเลยนะดิอาสกล่าว มันขึ้นอยู่กับสโมสรแต่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเขาจะอยู่กับทีมของเราต่อไปเพราะจากสิ่งที่พวกเขาได้ทำให้กับทีมทีมนี้มามันเป็นอะไรที่น่าทึ่งและน่าประทับใจเป็นอย่างมาก สิ่งที่พวกเขาได้ทำและสิ่งที่พวกเขาประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์มามันการันตีคุณภาพของพวกเขาได้อยู่แล้วนะ สำหรับในรายของทางซาร่าผมคิดว่ามันไม่จำเป็นจะต้องเป็นกังวลใจอะไรกับเขาเลยเพราะนี่คือนักเตะที่คุณจะเห็นได้ว่าเขาพยายามที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาอยู่ตลอดเขาทำประตูและทำแอสซิสต์ได้อย่างสม่ำเสมอดังนั้นเรามีความสุขกับเขาและเขาเองก็มีความสุขกับเราด้วย เขาพยายามจะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อทีมทีมนี้มาโดยตลอดนะแต่แม้ว่ามันจะมีข่าวคราวเรื่องเกี่ยวกับสัญญาของนักเตะออกมาอย่างต่อเนื่องแต่สิ่งที่เราจะให้การโฟกัสเป็นอันดับแรกก็คือผลงานในสนามของเรา ผู้จัดการทีมก็มีการเน้นย้ำมาโดยตลอดว่าเราจะต้องมองไปที่การแข่งขันในแต่ละนัดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกซ้อมที่เราจะต้องทำมันให้ได้อย่างเต็มที่เพื่อการเตรียมทีมให้ได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ ดังนั้นเราจะจำเป็นจะต้องคิดถึงเกี่ยวกับคู่แข่งที่เรากำลังจะต้องเผชิญหน้าอยู่และนั่นก็คือสิ่งที่พวกเขากำลังแสดงออกมาให้เห็น มันมีความสำคัญนะกับการที่คุณจำเป็นจะต้องรักษาสภาพจิตใจและความใจเย็นของคุณเอาไว้เราจะเดินหน้าเก็บแต้มกันต่อไปเพราะหนทางมันจะคงเหลืออีกยาวไกลมากๆ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่เกี่ยวกับเรื่องราวของอนาคตของแข้งสตาร์ดังของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่มีอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์กิลฟานไดกันบ้าง เพราะแม้ว่าประเด็นเรื่องระยะเวลาของสัญญาอาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ส่งผลว่าท้ายที่สุดแล้วพวกเขาจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปหรือไม่แต่ตัวของทางเจมี่คาราเกอร์อดีตประกาศระดับตำนานของเราก็มีการออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นลงมาเลยว่าอย่างน้อยที่สุดพวกเขาทั้งคู่ก็น่าจะได้สัญญายาวสองปีด้วยกันเพราะพวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วผ่านผลงานในการแข่งขันฤดูกาลนี้ว่ายังสามารถลงเล่นในระดับสูงได้อีกยาวนานหลายปี ผมเห็นด้วยนะว่าทั้งเวอร์กิลฟานไดและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ควรจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีกสองปีด้วยกันเพราะในตอนนี้พวกเขาก็ยังคงเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆอยู่เลยคาลาเกอร์กล่าว ผมเข้าใจในสิ่งที่พวกเขาได้ทำให้กับสโมสรมานะและพวกเขาก็ยังคงสุดยอดมากอยู่ในตอนนี้ด้วยเหมือนกันดังนั้นผมไม่คิดว่าคุณควรจะเสนอสัญญาให้กับพวกเขาเพียงแค่ปีเดียวแต่พวกเขาควรจะได้สัญญาอย่างน้อยสองปีขึ้นไป ผมคงจะประหลาดใจมากหากลิเวอร์พูลไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่ให้กับพวกเขาและผมก็เชื่อว่าในตอนนี้ทีมเองก็กำลังพิจารณาดูอยู่ด้วย ทีมนี้สร้างขึ้นมาเพื่อพวกเขาเลยนะพวกเขาเป็นที่รักของทุกคนดังนั้นมันจะมีเหตุผลอะไรให้พวกเขาอยากจะย้ายทีมออกไปจริงไหมล่ะ เมื่อถูกสอบถามต่อไปถึงโอกาสที่ทางซาลาห์จะย้ายไปอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียทางคาราเกอร์ก็ไม่เชื่อว่าท้ายที่สุดเขาจะย้ายไปลงเอยที่นั่น เรากำลังพูดถึงซาอุดิอาระเบียกันอยู่นะคาราเกอร์กล่าวและผมก็แค่ไม่คิดว่าซาลาห์จะตัดสินใจอะไรแบบนั้นหรอกเขาเป็นคนที่มีแรงผลักดันในตัวเองและเขาก็ต้องการที่จะเป็นผู้ชนะ ผมคิดว่าซาลาห์อาจจะสามารถย้ายไปที่นั่นได้แต่มันจะต้องเป็นตอนที่เขาอายุสักสามสิบเจ็ดหรือสามสิบแปดปี แล้วในตอนนี้ผมก็ไม่เชื่อว่าเขาจะไม่ได้รับการเสนอต่อสัญญาฉบับใหม่จากทางลิเวอร์พูลเลยผมสามารถรับประกันกับพวกคุณได้เลยว่ามันมีการยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้เขารับเอาไว้พิจารณาไปแล้ว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเส้นทางการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของเรากันบ้างเพราะหลังจากที่เรามีโปรแกรมการแข่งขันกับทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าในคืนวันนี้กันแล้วหลังจากนั้นเราก็มีอีกหนึ่งโปรแกรมนัดสำคัญด้วยการต้องยกพลบุกไปเยือนทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์เก่าสี่สมัยซ้อนที่สนามเอติฮัดสเตเดียมของพวกเขา ล่าสุดมันก็มีประเด็นที่สำคัญออกมาว่าทางพรีเมียร์ลีกเองก็มีการยืนยันรายชื่อของผู้ตัดสินที่จะทำหน้าที่ในเกมนี้ออกมาแล้วซึ่งนั่นก็คือในรายของทางแอนโทนีเทเลอร์ โดยมีทางลีเบตและแกรี่เบสวิกเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินขณะที่ทางแอนดี้เมดเล่จะทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินที่สี่ส่วนในห้อง วี เอ อาร์ นั้นก็จะมีทางสจวตแอดเวลทำหน้าที่คอยควบคุม ซึ่งคนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นร้อนฉ่ามากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นทางแอดเวลดังกล่าวข้างต้นหลังจากแฟนบอลของเราก็ยังคงจดจำเขาได้ดีจากการทำหน้าที่ในห้อง วี เอ อาร์ ด้วยเช่นเดียวกันในเกมที่เราเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลย้อนกลับไปเมื่อเดือนธันวาคมในฤดูกาลที่แล้ว ระหว่างเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวนั้นเองมันก็มีจังหวะที่ทางมาร์ตินโอเดการ์ดไปทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษและอันที่จริงแล้วมันก็สมควรจะเป็นลูกจุดโทษระหว่างที่เขาป้องกันการเข้าทำของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ แต่ท้ายที่สุดทางแอดเวลที่ทำหน้าที่ควบคุมห้อง วี เอ อาร์ อยู่ณขณะนั้นก็ปล่อยผ่านลูกนี้ไปทำให้เขาเรียกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่ทางเดอะคอปทั้งหลายมีการกาหัวของเขาเอาไว้มาตั้งแต่ตอนนั้นจนกระทั่งเราได้กลับมาเผชิญหน้ากับเขาอีกครั้งในการแข่งขันที่จะต้องเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ซึ่งเขาก็อาจจะมีการชี้เป็นชี้ตายในการทำหน้าที่ในห้อง วี เอ อาร์ ได้อีกครั้งหนึ่งด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ